เฮ้ย ซื้อต้มปะ ซื้อเออเอาเอา
หวานไหมครับ
หวานไหมครับ
คนละร้อย
อืมให้ร้อยยี่ไปเลย
เหมาได้ไหม
มันลื่นน้ำมันแล้วเนาะ
คำแม่นคำแม่นตับ
ขอทางครับ
ไหลไหล
โอ้น้ำมันเครื่อง
บ่ได้เป็นอย่างไรบ่
เน็ต สัตว์นี้พอได้
นี่ครับเพื่อนๆ
ยังบ่ทัน
เจ็ดซบแล้วบ่ครับอยู่นี่
เจ็ดแล้ว
ใส่
ใครจะบ่ได้ขี่เร็วเนาะ
ดีแต่บ่มีรถหยังเลยมี
เออดีแต่มึงบ่ขี่เร็วหั่นแหละความหมายหมวกกันน็อกมึงบ่ได้ใส่บ่นี่
ใช่
เก้าสิบขมาสุกรถ
แต่เยี่ยน้ำมันเครื่องคือว่าแล้วเนาะ
แม่นมาเหยียบน้ำมันเครื่อง
เดี๋ยวเก็บรถดีๆก่อน
เห็นคาดกำไหลนะที่บ่เป็นหยังดอก
โอ้มันลื่น
มันล็อกกันเลย
มันลื่น
มันลื่นน้ำมันแล้วเนาะ
คำแม่นคำแม่นตับ
ขอทางครับ
ไหลไหล
โอ้น้ำมันเครื่อง
บ่ได้เป็นอย่างไรบ่
การเดิมนี่ว่า
การเดิมลูกมันใหญ่
เออลูกใหญ่การเดิม
เน็ต สัตว์นี้พอได้พบเธอแล้วกัดไม่อยาก
โอ้ชีวิตนี้เกิดแค่กับอบ มาดูมาดูมาดู นี่ครับเพื่อนๆผลงาน ลื่นน้ำมันเครื่องตัวเองล้มนะครับคันนี้เป็นลูกโตและทีนี้ใส่ ก้านเดิม ปลายก้านสิบสามสลักสิบสามมิลนะครับมันก็เลยเล็กไปทำให้ปลายก้านขาด ก็ทำรถก็ ใส่ก้านโตๆหน่อยนะครับมันอันตรายแบบนี้ครับดีนะที่เพื่อนผมมันขี่มาแค่แปดสิบก็เลยไม่เป็นอะไรมากใช่ไหมมึงขับมาแค่แปดสิบใช่ไหม
ครับผม มันเกิดแต่กับผมครับทางอื่นมันบ่เกิดแล้วมันเกิดแต่กับผม
โอเคเดี๋ยวเราจะไปทริปอุดรบ้านเชียงนะครับผมเอาโซนิกมาเดี๋ยวเอาให้ดู
ตัวล้าสิเขาเลย
ใครโทรมาวะ ฮัลโหล
เขายังโบราณทางแข็งดิ
บ้านเชียง โอ้แดดโคตรร้อนเลยตอนมาเพื่อนรถล้ม เจิมแล้วเกิดขึ้นแต่กับกู ตลอดเลย
เอาเกินว่า
แดดโคตรร้อนเลยทุกคน โอเคผมจะตัดเป็นช่วงๆไปนะครับเพราะว่าขาไปไม่น่าจะมีอะไรเยอะแยะ
เพราะนี่ลาไปเดี๋ยวผมไปเปลี่ยนลงบางคนครับบางลมครับ
อืม
โอ้เสื้อมีประวัตินะ
โอ้ไหวเลย
แต่นี่คือขาดบ่ได้เลยแต่เนี่ย
แต่ข้าไม่ได้ได้ไปบีบไหลเนาะ
โอ้ ตาย
เป็นไงพี่ผมไม่ขี่ได้หรือเปล่าเมื่อคืนนี้
โอ้ อะไรวะเนี่ย
หรือว่าใครเอา
โอ้ ตัวแรงของพี่โป๊ต เออเจอตัวแรงของผมบ้างทริปนี้ใครโดน เอ้ยลืมปิดเพลงทริปนี้ใครโดนให้แก้ปีหน้านะครับผีตาโขนเลยเพราะว่าจะไม่เอารถออกมาให้กินอีกแล้วพี่โป๊ตบอก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยฉาว่ะ เออ วาสนาซ้อนท้ายฟอร์ซ่ากอดมิดเชียว เอเอป้ายาแล้วอยากได้ป่ะ เอารถมาป้ายยาซะแล้ว แต่คงไม่มีโอกาสได้ขับขนาดนั้นหรอกทุกคนเราก็ได้ขับแค่นี้แหละ อย่าไปหวังใหญ่หวังโตอะไรแบบนั้นเลยนี่ เอ้ย เอ้ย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  โอ้ฮ้อนเถอะวะ ร้อนจัดทุกคน ฮ้อนแท้ฮ้อนแท้ แหมขี่รถทางเป็นอย่างนี้เนาะ
ฮะ
น้ำแตก น้ำใส่มาเยอะเกิน
มันร้อนแดด
ใครครับ
ไปเบาๆเอาขากลับเอาจังหวด
ได้ครับ
เดี๋ยวมันสิรับ พาไปเบาๆขากลับจังหวด อะไรนะ
อืมนี่แน่นี่แน่ ฮะ ข้างหลัง อืม เป็นที่ท่องเที่ยวร้านกาแฟนะ อีกหนึ่งที่ท่องเที่ยวในสกลนคร แล้วยังไม่ออกเขตสกลเลยทุกคนตั้งนาน คลิปนี้รถประหลาดเพื่อนอีกแล้วครับ ดูแต่ละคัน เป็นทริปรถเก่า แล้วเอาอะไรมาเนี่ยโซนิคโซห้าสิบ ตามใครก็ไม่ทัน ไปไปกันต่อทุกคน โอ้ย พ่อวะ เฮ้ยพ่อมาพ่อมา ยิ่งเสียวอยู่ <laughs> ไปก่อนแล้วเด้อ รถผมมันเอกสารสองเล่มกลัวคุยยากก็เลยขอไปก่อนนะ ไม่อยู่แล้ว รถน้องเสียนะครับคันหนึ่งเวฟร้อยยี่ห้า น่าจะจานไฟหลุดนะ ถ้าที่แกะดูน็อตน็อตมันน็อตไอจานไฟมันหลวมน็อตน็อตอะไรวะ ก็ช่วยกันถีบไปนะครับให้ถึงฝั่งนี่แน่ โอเค ไปกันต่อครับ ยาวๆ ขาไปไม่มีอะไรมากครับขากลับรอดูซัดกันยาวๆเพราะว่าขาไปถ้ารถพังมันไม่หนุกนะขากลับอ่ะ ต้องถนอมรถไว้นะครับผมไปซัดขากลับพังขากลับไม่เป็นไร พี่โพสไปแล้ว ไป รถเยอะรถเยอะ รถเยอะจัดไปไม่ได้ว่ะ นี่มรดกโลกบ้านเชียงมาครั้งแรก อ๋อแบบนี้เอง ผมมาครั้งแรกแล้วเนี่ย เดี๋ยวไปดูในงานนะครับว่าจะเป็นยังไง มันเป็นทริปรถเก่านะต้องบอกไว้ก่อนว่า จะไม่มีรถซิ่งๆเท่าไหร่ ส่วนมากจะเป็นรถเก่านะครับแล้วก็พวก เอส อาร์ สี่ร้อยที่เกมขับคันใหม่ของเกมแล้วนะ อากาศเริ่มเย็นแล้วทุกคน ตอนนี้อุณหภูมิรถก็อยู่ที่สี่สิบองศานะครับ ตอนมาแปดสิบอะ น้ำสีชมพูที่ออกมา โอเคเดี๋ยวผมตัดภาพไปตอนใกล้ถึงงานเลยนะครับทุกคนเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาทุกคนไปเลย โอ้งานโคตรใหญ่เลย เฮ้ยงานใหญ่มากทุกคน เฮ้ยงานโคตรใหญ่เลย เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกนั่นน่ะผมมางานแบบนี้ครั้งแรกในชีวิตเลย เอ้ยงานโคตรใหญ่เลยว่ะเพื่อน
ปัดดีมาสปักเกอร์
งานโคตรใหญ่เลย งานโคตรใหญ่เลย
งานรถงานรถ
งานโคตรใหญ่เลย
งานรถ
เออก็นั่นแหละโคตรใหญ่
ไม่มันเป็นงานรถ
อ๋อไม่ใช่งานโคตรใหญ่โอเค
เป็นงานรถ
โอเค จอดใช่ครับ อ๋อให้ผมจอดทางนั้นบ่ครับ อ๋อรถซิ่งแปลกประหลาดเพื่อน จอดไหนวะกู แหมหาที่จอดยากอีกทีนี้ ไอ้ รถซิ่งจอดนี่ได้ป่ะครับ ฮัลโหล
เคสอยู่ไส
อยู่คนละฝั่งเขาเข้าบ่ได้เขาได้อยู่อันเนี้ยเห็นเห็นปะ
อ๋อ อันไหนจอดจอดนั้นแม่นบ่
อ่าเขาได้จอดนะ
โอเค ไปไหนพี่ พี่ข้างหน้าข้างหน้า
ข้างหน้าเลยวะ
ไปอะไรย่างไปพร้อมกันจอดล็อก
ไปจอดนี่เขาบอกจอดได้อยู่ ฮะ แปลกประหลาดเขาบอก มันซิ่งเกิน เขาบอกงานนี้ห้ามเอารถซิ่งเข้าเขาให้แต่แบบนี้รถใหม่ๆแบ่งพรรคแบ่งพวกว่ะ อะไรวะ
ว่าเข้าใจเข้ามาสองล้อเลยเนาะ
เออแบ่งพรรคแบ่งพวกทำไมวะ มาด้วยกันเข้างานไม่ได้ปวดหัวว่ะ เป็นไง นี่นี่นี่
ตึงละแพ้ตึงละกินเหล้าขาวแก้ได้นี่นะ
ตึง โอ้ยชาวรถ
เอาบะเหล้าขาว
แม่แล้วมึงนั่งรถยนต์แม่ง
นี่ซื้อต้มนี่ เฮ้ย
ซื้อต้มปะ ซื้อเออเอาเอา
หวานไหมครับ
หวานไหมครับ
คนละร้อย
อืมให้ร้อยยี่ไปเลย
เหมาได้ไหม
หมดนี้เท่าไหร่ครับ
มีอะไรบ้างครับ มีมีอะไรบ้าง เอาโตได้ไหมอยากจะกินโตอ่ะ
เอออยากจะกินโตด้วยอุ้ย อุ้ยแพงด้วย
เอา ดั้งเดิม
อร่อยเลยนะต้มน่ะ โอ้งานโคตรใหญ่ทุกคนเดี๋ยวยกหมวกให้ดู